จะยืนยันที่จะไม่ให้ลบรูปนี้แล้วภาพนี้ภาพที่สีส้มทำให้ พุทธศาสนิกชนจากจังหวัดอื่น มาสนมามองเห็นกับ วัดเล็กๆวัดนี้
อืม ใช่หรอ
อย่ามาทำลายภาพนี้เลยนะ
เพื่อนในเฟซ
พอเขามาเพื่อจะดูภาพนี้ถึงมาเพื่อจะอะไรก็ตามแต่ไม่มีการแลกเปลี่ยนของพุทธศาสนิกชนระหว่างวัดไง
เป็นหมอฮิมาโต
อืม
เธอต้องมาดูนะ คุณที่ประชุมคำสั่งเปลี่ยนใหม่ได้นะคะอย่ามาทำร้ายความรู้สึก ของคนที่นี่เปิดกรอบเปิดกะลาเปิดอะไร
อืม ปง
โอ้
เป็นไง ซอสรุ่นไหน
ก็ มันไม่สั่งกับแก้ม
สั่งอะไรอ่ะมันจะกินอะไร
วาซาบุงวาซาบิ
หนูก็เฮียนไปเรื่อยเหมือนกันนะ กูเห็นอะไรพนมสารคามว่าอาทิตย์ที่แล้วไปคนเดียวเหรอ
อืม
ปังๆไปเลยเหรอ เลิศเยี่ยวเวอร์ อิทธิฤทธิ์น่ะเนาะ
อืม เบื่อ
ไม่เคยคิดจะโทรมาชวนหรอกอีไฟ บ้านก็อยู่ห่างกันแค่นั้นน่ะงง
ก็หนูทำงานปะ
กล้า
อืม หนูไปบ้านไอปิมไม่ให้หรอ
ไม่จ้ะ วันนั้นกูอยู่ห้องกูจำได้
ไหนเล่าเหตุการณ์สิ
กูโทรหาไปมึงอ๋อมึงส่งเอะมึงไลฟ์สดมึงส่งข้าวเกรียบปากหม้อมาให้กูดูมั้งอะไรน่ะ
เออ เลิศนะ
ปากหม้อเหรอ
อืมจริง แล้วก็ ไปกินที่เป็นญาติคนรู้จักอีก รู้จักกันไปอีก สวัสดีครับ เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวพี่น้อง กินข้าวที่บางกระเจ้า อันนี้คือบรรยากาศในร้าน
อาจจะมุมน่ารัก
ถ้าจะมุมหน้าร้าน
มันดีเนาะมันแดดร่มลมตกพอดีเนาะ
อืม
แดดไปทางนี้ไง มันไอ้เงาตึกมันก็แบบว่า เนี่ยนี่คิดว่าปังนะเอาไหมศุกร์หน้าเอ้ย อาทิตย์หน้าวันอาทิตย์เพราะว่านี่หยุดวันจันทร์
อาทิตย์
คือวันอาทิตย์
เช่าเหรอ
หึ
ก็มาเฮียนนี่เหรอ
ไม่ใช่ก็มันที่อย่างเวลานี้แหละ
คนไปเยอะ
ก็อยากรู้ว่าคนเยอะตอนกลางคืนมันเป็นยังไงไงที่เนี่ย
อืม
อืม เออ
มีถึงกลางคืนเหรอต้องถามเขาก่อน ให้ปังตรงไหนรู้ไหม กะเพรา ต้มกะเพราหน้าบ้านเมื่อกี้
แซ่บเหรอ
อืมกลิ่นมันจะขึ้นอันนี้กะเพราช้าง กะเพราใบใหญ่
เผาควายเหรอ
เออ
กะเพราควายมันคือใบยี่หร่าปะ
เนี่ยยิ่งมันจะกินอยู่นะ
นี่เดี๋ยวทำแกงเนื้อให้กินปะ
เออแกงเนื้อใบยี่หร่า
แกงเนื้อใบยี่หร่า
น้ำพริกก็ได้ อืม
เอาไง
ให้ดูบรรยากาศนะครับ ไง บรรยากาศร้าน อยู่ที่บางกระเจ้านะครับ นี่เรือเดินสมุทรกำลังออก อยู่กันสองหนุ่ม
พักสองหนุ่มก่อน คนดูเท่าไหร่อ่ะ
อืม ทำคลิปไว้ ไม่ให้ YouTube นิ่งอะ
ดูบุหรี่ได้ปะวะ
น่าจะได้เนี่ย ถามเขาดิ
แต่ยุงน่าจะเยอะตอนกลางคืนอ่ะ
อืม
จุกจุก
ถึงขั้นหามคนได้
เรือแบบนี้ถ้ามันต่ำกันเนี่ย
ไม่รอด
แตกเป็นแบบเสี่ยงเลยมั้ง
เนี่ยข้างล่างมันต้องเป็นแบบท่อเก็บแก๊สหรือเก็บอะไรสักอย่างอ่ะ
จ้า
หรือมันไม่มีท้องเรือ หรือท้องเรือก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์
เป็นที่เก็บของท้องเรือเป็นตู้คอนเทนเนอร์
อืม
ที่มันจะเปิดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเอาเรียงลงไป
อืม
หรือว่าท้องเรือเป็นห้องนอนพนักงานก็ไม่รู้
นี่บ้านอ่ะขาวๆอ่ะดาดฟ้าเรือ
ที่นอนเหรอ
อืม
แต่อย่างเงี้ยก็ต้องแวะเอาน้ำจืดปะ
มันมีเครื่อง
เครื่องทำให้เป็นน้ำจืดเหรอกล้า
อืม เอ้า จริง ไม่จกจิไม่จ้อจี้
ไม่ยกจิอะไร
มีเครื่องทำน้ำจืดสีหนู นี่นะช่วงนึงที่มันมี โจรสลัดอะไรนะ
โซมาเลีย
เออ หวานเหมือนกันนะ
อีพวกนี้ก็ต้องมีปืนบนเรือบ้างเนาะ
ใช่ต้องมีปืน
ปุ้ง ยิงปืนใส่กันอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ปืนใหญ่ปะ
ส่วนมากจะเป็นอันนี้
ปืนน้ำปะ
ปืนน้ำปืนแรงดันน้ำ
ยิงไล่อย่างเงี้ยเนาะ
ยิงไม่ให้ขึ้นเรือ คือแบบถ้าขึ้นดาดฟ้าเรือได้ก็คือจบ
ควบคุมปะ มึงพูดถึงแล้วอยากกินนะเนี่ย
เอ้า
แม่หิวปะ จะอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนี่ย
Savory Savory แปลว่าอะไรรู้ปะเรียกน้ำย่อย อาหารที่แบบว่า
อ้าวแล้วทำไมไม่ใช่ appetizer
ไม่บางคนเขาใช้นี่ไงมันเหมือนแบบว่าอังกฤษอเมริกันอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ เซเว่นนี่คืออังกฤษ
Savory แบบว่าอาหารที่มีรสเปรี้ยวอาหารที่ทำให้น้ำลายแตกอะไรเงี้ยเรียก savory
อืม
เนี่ยเห็นปะ appetizer นะเป็นอะไรของทานเล่น savory ก็จะเป็นแบบ อย่างมันหนูมะนาวกุ้งแช่เลย
อื มอืมอืมอืม
นี่เอามาจากเกมนะเนี่ย
หึ
เอามาจากเกม
เป็นศัพท์เกมเหรอ
ไม่ใช่ศัพท์เกมหมายถึงได้คำศัพท์นี้มาจากเกมไง เขาก็ใช้กันปกตินั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
หึ
เกมมันมีอาหารด้วยเหรอ
มีนางถามว่า เกม quiz ใน อินสตาแกรมอะ
อืม
นางถามว่าชอบอาหารรสจัด หรือว่าชอบอาหารรสทำแบบ จืดอะไรเงี้ย
อืม แล้วสาวแซ่บอย่างเรา
นี่ก็ไปค้นนี่ก็เลยไปค้นว่า savory แปลว่าอ๋ออาหารรสเปรี้ยวหรืออาหารทำให้น้ำเรียกน้ำย่อยอย่างเงี้ย
dessert ควรจะเป็นอะไรดี
ลูกจากลอยแก้วหรือว่าสละลอยแก้วที่เลือก
สลัด
จะกินแล้วเหรอ
เออ
งงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮียนไม่เลิก
ของคาวผ่านไปก็ต้องของหวานปะ
รอไหมอะหนูรีบกินเหรอ
ทำไมอ่ะ
อ่ะได้แล้วแต่
ก็ต้องจบคอร์สหรือยังไงหรือหนูจะสั่ง
นี่ยังงงว่าจะสั่งอะไรเนี่ย
ยำวุ้นเส้น
หรอ
มองอยู่ลองไหม
ฉี่หกยังไงเอาแล้ว
เรียบร้อยแล้วจ้า
ทีลิตแล้ว
เฮียนแล้วพี่น้อง เฮ้ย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 
สาธุจะแตกเลยเหอะ
สาธุ <laughs> แตกไหม ไม่รอด
ไม่รอดแต่มีฟิล์มอยู่ไง
ฟิล์มแตกหรือว่าจอ
ฟิล์ม ก็ไม่อยากให้มันแตกอะ
อุ้ยขอบเลยอ่ะ อุ้ย
ไม่แตกหรอก
ถึงจอปะน่ะ
ไม่ถึง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่บางกระเจ้าผู้ใดหูจากบางกระเจ้าเนี่ย มากินข้าวครับไปทำบุญมา ไปทำบุญที่วัดบางนานอกเนาะ พระเจ้าหญิงแห่งวงการ
วงการอะไร
นี่ปัวน้องบีเละ
มันน่าอ้วนลืมเลยฮะ
อันนี้เจ้าหญิงแห่งวงการเต้ยเสด็จ
อืมงง ไปบ้านพี่โรด
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากทุกคนคือแบบ อันนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่าอยู่ฝั่งบางกระเจ้า ดูต้นไม้ มูเจ้าขา นี่ ถ้าได้มารับอากาศบริสุทธิ์ ข้างๆกับเป็นคลองด้วยครับ ข้างก็จะเป็นคลองนี่ อันนี้คลองลงไปแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งนู้นก็จะเป็นสำโรง อะยังไง
อืม
ไม่สั่งแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนไม่มีอะไร
มาพักผ่อนหย่อนใจ พี่น้อง ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ พี่น้องครับ ข้อความมันคือบ่ขึ้น
โตเกลไปเลยงงเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
จะชวนมันทำกับข้าวกินบ้าง
น้องไม่ตอบเหรอ
อืมยังไม่อ่านเลยตั้งแต่มันโพสต์
น้องส่งรถอยู่หรือเปล่า ลูกทีมนางก็เลิศอยู่นะ
อือหืออันนี้คือรอยอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลลูกสาว
ค่ะแม่
อยู่ไหนล่ะ
ตอนนี้เหรออยู่พัทนี
ฮะ
ตอนนี้อยู่ชลบุรี
อืม
แล้วกลับเข้ามากรุงเทพไหมเนี่ยหรืออยู่นันยาว
กลับไปมาส่งรถแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้ว
อ๋อเหรอยังไงวันนี้บ้านแม่นกกินเบียร์หวานหวาน
อืม
โอ้ยแม่ไม่ทันแล้วจ้ะ
กินแล้ว
ทำไมต้องมาบอกวันนี้เนี่ย
เอาก็นี่เอาไวอาก้ามาให้ลูกสาวด้วยไง
อุ้ย
โอ้ยแม่ นี่ก็ไม่ได้โอ้โหกว่าจะได้กลับ ก็ประมาณ2-3 ทุ่มแล้วนะ
งงมากแล้วทำไมมีเสียงไก่
เป็นวันอื่นได้บ้างแม่
อะไรนะ
แม่เป็นวันอื่นไหม
ฮะ
เป็นมันอื่น
แม่เป็นวันอื่นได้ปะ
พรุ่งนี้เหรอ
อืม
เออพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ตอนเย็นอ่ะได้
อ่ะแล้วทำไมไม่วันนี้
เออ
วันนี้ก็ได้ปะก็กลับมาแล้วก็มาแวะบ้านแม่นก
กลับไม่ทันจริงๆแม่เพราะว่าต้องไปอันนี้ต่อทำธุระต่อ
ธุระอะไร
อืมจกจกแล้วจกแล้ว
จริงๆแม่
หนูห่างออกลูก
<laughs> แม่อีหลีแท้
<laughs> ไม่รีเด้
โอ้ยเป็นเมื่อคืนนะบอมคืนนะวันแรกแหม
อะยังไง
เมื่อคืนนะวันแรกนะบอมแม่
ได้ไหม
อ่ะได้
เจเล่ล่ะ
เดี๋ยวจะชวนอีเจเล่เพราะว่าเดี๋ยวจะเลิกไปแล้วก็ไปเลย
อ๋อ พรุ่งนี้หนูส่งรถ
เบียร์หวานๆอะไรอย่างเงี้ยแม่
อะไรนะ
จิบเบียร์หวานๆอะไรอย่างเงี้ยพรุ่งนี้เลิกงานเดี๋ยวไปเลย
ยูอ่ะ อ่ะ
กี่โมงพรุ่งเนี้ย
ได้ กี่โมงสตาร์เตอร์
5 โมงเลิก
ก็น่าจะมาถึงป่ะ
5 โมงนี้อยู่ไหน5 โมงหนูอยู่ไหนพระรามสองหรืออยู่ไหน
ใช่ประมาณ5 โมงครึ่งถึงอ่ะ
อืมปังว่ะ
อื ม
อ่ะได้งั้นเจอกันพรุ่งนี้จ้าบ๊ายบายกลับบ้านดีๆจ้าลูกสาว
ได้ป่ะแม่ ปัวปัวมาก บ๊ายบายจ้าอย่าลืม
จ้า
ชวนอีเจเล่เลย
บายจ้า
<laughs> ไว้กะ
นี่ติดกระเป๋ามาให้ลูกสาวแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
แล้วก็พรุ่งนี้ก็ผสมให้อีโต้กินไม่ต้องบอกมัน
อืม ป้าน
น้องคอนโด ไอ้นี่ปะ ที่มันขึ้นใหม่ไหมบ้านหนูไหม
เนี่ยสำโรงก็คอนโดที่สำโรงที่เราถามว่าอะไรอ่ะเอาคอนโดสูงสูง
ที่มันสูงสูงใช่ปะ ฝั่งตรงข้ามหนูเหรอ ฝั่งตรงข้ามบีลอฟอ่ะนะ
อืม อืม ไม่ ตรง BTS สำโรง
อ๋อ จึ้งอยู่นะ
บีออฟก็นู่นเองจริงๆถ้าขับตรงไปได้เนี่ยแป๊บเดียวนะ
ก็ขึ้นนี่ไงขึ้นโป๊ะ บอกแท็กซี่พี่ขึ้นโป๊ะ
อืมแท็กซี่อีกแล้วงงเหมือนกันนะ
<laughs> อ้อมฟ้าอ้อมโลก
เอาไงอย่ามึงนางทำอร่อยไหมล่ะกับข้าว
กับข้าวก็พอกินได้ ข้าวก็กินได้แต่หลืดจูดนิดนึงแต่ก็ดีแล้วแหละไม่เล็มคุม
ไม่เสาะทอง
อืม
เอาน้ำขึ้นแล้วแม่
เออว่ะ อุ้ยแป๊บเดียวเองนะ
อืม
เนี่ยว่ายน้ำกลับได้แล้วเพราะว่าน้ำขึ้น
พักค่ะอีควายไม่ว่าง
ไปแล้วนะครับทุกคน